หลังจากได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ เพื่อนๆ นะครับ โอ้ นี่ก็ปาไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ผมกลับมาในช่วงเทศกาลสารทไทยนะครับ หรือแถวบ้านผมนี่เขาเรียกว่าประเพณีแซนโดนตา ถ้าทางปักษ์ใต้เขาก็น่าจะเรียกว่าสารทเดือน 10 นะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็นภาษาทางอีสานก็น่าจะเป็นบุญข้าวสาก บุญข้าวสากหรืออะไรนี่แหละครับเพื่อนๆ ผมก็โอเคยังงงๆ อยู่นะ ตอนนี้รู้แต่ว่าแถวบ้านเขาเรียกว่าประเพณีแซนโดนตานะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ หลังจากที่มาอยู่ทำบุญทำได้พักผ่อนอยู่กับพี่ๆ น้องๆ นะฮะ กับหลานๆ นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็คงได้เวลากลับกรุงเทพเข้าสู่โหมดการทำงานปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้คือผมขออนุญาตนำภาพบรรยากาศต้นข้าวสวยๆ นะครับ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาช่วงนี้เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะครับ ปีนี้ข้าวสวยเพื่อนๆ ปีนี้ข้าวสุรินทร์สวยมากๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะแถวบ้านผมเนี่ยนะ ใครทำนานะ โอ้โห ถ้าราคาข้าวดีปีนี้ก็ อื้อหือ ก็ยิ้มแล้วล่ะครับ อยู่ที่ว่าพอข้าวสวยแล้วได้ผลผลิตดีเนี่ย ราคาจะดีด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเอานะครับ โอเค แต่ยังไงก็ไม่ลืมเอาภาพบรรยากาศนี้มาฝากเพื่อนๆ นะครับ ในยามนี้นะครับ มองไปทางไหนเขียวขจีไปหมดเลยนะครับ โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจ เพื่อนๆ ท่านใดที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้เดินทางกลับมาบ้านนะครับ ผมก็เอาภาพมาฝากนะครับ มาดูให้คิดถึงบ้านเล่นๆ นะ ใครไม่ได้มา น่าจะคิดถึงบ้านนะ เห็นแบบท้องทุ่ง ท้องไร่ ท้องนา ข้าวปลา โอ้ เขียวไปหมด มองไปทางไหนก็เขียวไปหมดนะช่วงนี้ <laughs> แต่เข้าสู่แบบถ้าช่วงเดือนเมษาแล้วครับ โอ้โห ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนนี่แล้งไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็แหมนะ ก็ชมกันนะเพื่อนๆ นะ นี่ให้ชมยาวๆ เลยนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวมาก 2 กว่านาที 2 นาทีกว่าๆ เนี่ยแหละครับ นี่ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆ นะ ข้าวสวยนะครับ ผมก็นำภาพบรรยากาศเอามาฝากเพื่อนๆ โดยเฉพาะพี่น้องแถวอีสานบ้านเรานี่แหละครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วน่าจะคิดถึงบ้านกันนะครับ